ไข่แห่งความปรารถนา Cradle of Desire Artifact ทรงพลังที่สามารถทำให้ความปรารถนาของผู้ใช้เป็นจริง แต่ก็มีผลข้างเคียง จากการใช้โดยผู้ใช้จะมีรูปร่างที่กลายร่างเป็นรูปร่างตามแรงปรารถนา โดยเราจะได้เห็นความสามารถของมันจากเด็กสาวคนหนึ่ง อีรูมิว เด็กสาวผู้โชคร้ายถูกหมู่บ้านที่อาศัยบริเวณปากหลุมขับไล่ เพราะเธอถูกมองว่าไม่เหมาะสมสำหรับการให้กำเนิด หรือเป็นหมัน และถูกส่งไปถวายเป็นเครื่องบูชาแด่หุบเหวลึก The Abyss แต่โชคชะตาทำให้เธอได้ร่วมเดินทางไปกับกลุ่มสำรวจกันจาในฐานะผู้นำทาง ในตอนที่ทั้งกลุ่มเดินทางมาถึงชั้นที่ 6 ของหุบเหว พวกเขาก็ได้รู้ถึงคำสาปที่ทำให้ไม่อาจกลับสู่พื้นผิวโลกได้อีก คำสาปที่จะทำให้สูญเสียตัวตน กลายเป็นก้อนเนื้อไร้สติสัมปชัญญะ ทุกคนจึงสร้างค่ายถาวรขึ้นที่นั่น ท่ามกลางชะตากรรมที่ไม่มีวันหวนคืน ในค่ายนั้นเอง อิรูมิวได้ผูกพันกับเวโกะดุจแม่แท้ๆ แต่ไม่นานนักทั้งค่ายกลับป่วยหนักจากปรสิตที่มีลักษณะคล้ายกับน้ำ pseudo water ที่ต้มก็ไม่ตาย ร่างกายของพวกเขาแข็งราวกับหิน เจ็บปวดท้องเสียอย่างหนัก และอ่อนแรงลงทุกวัน แล้วโชคชะตาก็ส่งสิ่งประดิษฐ์ลึกลับที่เรียกว่า Cradle of Desire เปลแห่งความปรารถนามาให้ วาสุกันจึงแนะนำให้เวโกะมอบให้กับอิรูมิว หวังว่ามันจะรักษาเธอให้หายขาดได้ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เธอไม่เจ็บปวดอีกต่อไป แต่ร่างกายกลับกลายพันธุ์ผิดรูปร่าง และภายในอกของเธอมีสิ่งประดิษฐ์นั้นฝังตัวอยู่ ด้วยที่มันจะทำให้ความปรารถนาให้เป็นจริง เนื่องจากอิรูมิวเป็นหมัน ความปรารถนาของเธอคือการมีลูก ในที่สุดอิรูมิวก็เริ่มให้กำเนิดลูก แต่ก็ดูเหมือนกระต่ายแทนที่จะเป็นคน แต่ลูกน้อยเหล่านั้นล้วนเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด ทำให้เธอจมอยู่ในความเศร้าโศก ในขณะที่เวโกะและทั้งกลุ่มป่วยหนักจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ เธอก็ได้กลิ่นของอาหารที่แสนอร่อย และได้กินลงไป ใช่ครับ วาสุกันเอาลูกๆของอิรูมิวมาทำอาหาร โดยเขาอ้างว่าเด็กคนนั้นช่วยพวกเราทุกคนไว้ และคนอื่นๆก็หายดีแล้วเช่นกัน ทำให้เวโกะแทบอ้วก ผมก็เช่นกัน นั่นยิ่งทำให้อิรูมิวทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ เธอร้องไห้ทุกครั้งที่ลูกน้อยถูกพรากไป แต่ไม่ว่าอย่างไรเธอก็ยังบอกกับเวโกะว่า ตราบใดที่เธออยู่ตรงนี้ ฉันก็ไม่เป็นไรแล้ว
กาลเวลาผ่านไป ขณะที่เวโก้อยู่กับอิลูมิว เธอก็พบเปลแห่งความปรารถนาอีกก้อนหนึ่งอยู่ในรอยแผลเป็นที่แตกออกบนหน้าอกของอิลูมิว เธอรู้สึกงุนงง เพราะมั่นใจว่ามันแตกสลายไปแล้ว วาสุแคนมาถึงที่เกิดเหตุและบอกเวโก้ว่า เขาให้หน่วยแทรกแซงค้นหาอีกก้อนหนึ่ง เพราะอิลูมิวเริ่มอ่อนแอลง และเขากลัวว่าเธออาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน หากไม่มีเปลแห่งความปรารถนาอีกก้อนหนึ่ง ทันใดนั้นอิลูมิวก็เริ่มกระสับกระส่ายและเริ่มขยับตัว เวโก้พยายามถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ วาสุแคนบอกเธออย่างลางร้ายว่า ถึงเวลาแล้วที่ความปรารถนาที่แท้จริงของอิลูมิวจะเป็นจริง Irumyui ยังคงเดินหน้าต่อไป และวาซุแคนก็สั่งให้สมาชิกคนอื่นๆ อยู่ใกล้ชิดอิรุมิวอิและตามเธอไปในขณะที่เขาอุ้มเบลาฟ ทันใดนั้น Irumyui ก็หยุดเคลื่อนไหว และเริ่มกินสัตว์นักล่าที่บินได้ ซึ่งมีหนวดงอกออกมาจากตัวเธอ เบลาฟรู้สึกผิดที่กินลูกหลานของอิลูมิว จึงขอให้เธอกินและมอบตัวให้กับอิลูมิว รูขนาดยักษ์เปิดขึ้นในร่างของเธอทำให้เบลาฟสามารถเดินเข้าไปในตัวเธอได้ เมื่อเนื้อของเบลาฟถูกกิน เขาก็ถูกสร้างขึ้นใหม่และแปลงร่างเป็นนาเรฮาเตะ ในเวลาเดียวกัน สมาชิกกันจาคนอื่นๆ ต่างประทับใจในความงดงามของร่างใหม่ของเบลาฟ จึงคิดว่าพวกเขาจะถูกให้อภัยจากการกินลูกของอิรูมิว หากพวกเขามอบตัวกับเธอในลักษณะเดียวกัน และวาสุแคนก็ได้กาดว่านี่คือบ้านที่พวกเขาตามหา อย่างไรก็ตาม เวโก้ปฏิเสธที่จะทำตาม และพยายามกระโดดลงจากหน้าผา แต่ได้รับการช่วยเหลือจากวาสุแคน ซึ่งขังเธอไว้ในหลุมมืดที่เคยเป็นหัวของ Irumyui เธอกลายร่างจนไม่เหลือเค้าเดิม กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ร่างกายแผ่ขยายเป็นหมู่บ้านอินทรีที่ภายหลังจะถูกเรียกว่าอิรูบุรุ สมาชิกกันจาหลายคนเริ่มมอบร่างกายและจิตใจให้เธอ ยอมถูกกลืนกินเพื่อถือกำเนิดใหม่เป็นนาเรฮาเตะ และสุดท้ายจากร่างและความปรารถนาลึกสุดหัวใจ Irumyui ก็ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเธอ ลูกสาวคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ แฟบตะ เกิดเป็นโศกนาฏกรรมแสนเศร้าที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง